เนี่ย
เป็นวัยรุ่นทั้งคู่
เพิ่งศึกกันมาเลยทีเดียว
ไม่ใช่
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุเหรอเป็นไรโดนอะไรโดนอะไร
รถแหกโค้ง
โดนอะไร ฮะรถแหกโค้งกระทบกระเทือนทางสมองเลยเหรอ
ไม่ครับก็
ไม่นะแต่ไง
คือเป็นแผลเย็บธรรมดาหมอบอกว่าโชคดีมากที่ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
ยังโต้ตอบได้อยู่
ไม่โดนสมองใช่ไหมแค่แตกข้างนอก
แค่แตก
กะโหลกแตก
กะโหลกโอ้
เห็นถึงสมอง
เหรอ
ครับแต่ว่าก็หายก็หมอก็เย็บติดเลย
พี่นี่กะโหลกแตกไม่เห็นเลยเลยข้างในเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทำไมกลวง ไอ้น้องทำอะไรที่ไหนเนี่ยน้องเจ้าเหรอน้อง
ก็
น้องเจ้า
เจ้า
เป็นครูครับเป็นครู
อ๋อเป็นครู
สอนวิชาฟิสิกส์
มัธยม เป็นนักร้องได้ไหมเรา
ไม่ได้เป็นครับก็คือช่วยนักเรียนร้องเพลงตามงานเวลานักเรียนรับงาน
เฮ้ยพี่เป็น เอาน้ำลายไปลงหัวได้ไง
ไม่แต่หูกลางหูกลางอยากจะให้หูเขาแนบ
เอา มันไปกลางบนหลังคาบ้านเรามันไปกลางบนหลังคาบ้านเราทำไม
โอ้เนี่ย ปีละกา ปีละกาเดี๋ยวนี้ดู๋สู้เดี๋ยวนี้ดู๋สู้
เอาน้ำลายไปลูก
ปีละกา
เอาน้ำลายไปทาหูแขก
ปีละกา
อีกหน่อยใครจะกล้ามา
พี่กิ๊กมีป้ายให้พี่ดูไหมอยากจะยกให้พี่ดู
ไก่เดี๋ยวนี้ไก่แปรพักเหรอ
ให้ไก่ มันแปลตั้งนานแล้วพี่อยู่จังหวัดไหน
เหรอ
อยู่นครพนมครับ
นครพนมโอ้มาไกล
อ๋อ
ครับผม
ไก่เอ๊ะ
อำเภอนาแกคนผู้ไทย
โฮไทย
ภาษาผู้ไทย
โฮไทยพุทธโอเคได้เลยอ่ะ
ไปบ้านเนอก็ไม่เห็นเพื่อไปบ้านเตอก็ไม่เห็นเพื่อ
แล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงนะ
รู้เรื่องว่า แปลด้วยดิแปลด้วยดิพี่แปลได้เอาพูดมาเดี๋ยวพี่กิ๊กแปล
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว
อ่ะพี่กิ๊กแปลไปบ้านเนอก็ไม่เห็นเพื่อ
หุงข้าวไม่มีวันสุก
ไปบ้านเหนือ
ไปบ้านเตอก็ไม่เห็นเพื่อ
จะให้สุกต้องหุงต่อ
เห็นแต่แม่งกับเบอร์จับอยู่เตอต้นไม้
แล้วแต่มึงแล้วกัน
ไปบ้านเหนือก็ไม่เห็นเจอ ใช่ไหม เจอแต่แมงอะไรก็ไม่รู้อะ
ผีเสื้อ
แมงผีเสื้อ
ผีเสื้อโอเคแม่ผีเสื้อวันนี้
ร้องดีๆนะลูกศิษย์รอล้ออยู่
ลูกศิษย์ไม่มีช่างปะยางลูกศิษย์ไม่มีช่างปะยาง
ลูกศิษย์ไม่มีนี่ลูกศิษย์รอล้ออยู่ลูกศิษย์ไม่มีใครทำปะยางเลยไม่ต้องรอล้อ เป็นมุกทางฟิสิกส์ ต้องเข้าสมการก่อนถึงจะแปลมุกของเขาได้
โถเจ้า
ไม่ต้องเสียใจแต่พี่บอกเลยเจ้าเป็นครูฟิสิกส์ที่ร้องเพลงได้ดีมากๆต่อไปนี้ให้ไปลาออกจากโรงเรียนเชื่อพี่
ใช่
ไม่
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อครับ
ผมไม่เชื่อพี่ต้องขอชมก่อนว่าเสียงดีทั้งคู่
เสียงดีร้องดีครับครับ
ทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้ดิฉันก็มาคิดสระตัดว่าเอ๊ะถ้าอย่างเจ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าดิฉันเอาไปทำผัวเนี่ยนะคะตาย
เดี๋ยว ให้เลือกนักร้อง
เขาไม่ได้หาผัว
ก็นั่นไงพอดีทั้งคู่ใครก็ได้ไงแต่นี่หนูก็ต้องเอาความชอบส่วนตัวหนูแซ่
อ๋อ เนี่ยมันปีไก่ไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าจริงๆเนี่ยเมียบอกแล้วไอ้อ้วนอย่าออกจากบ้านเมียบอกอย่างนี้เลย
ค่ะ
ครับ
คุณเจ้าคุณเป็นครูที่เรียกว่าเสียงดีมากๆเลยนะคะแต่เจ้ายังขาดเทคนิคการร้อง
เขาเป็นครู
เทคนิคการร้องอะยังไม่ค่อยดีฮะ
ผมเรียนราชภัฏ
เรียนราชภัฏอ่ะขาดเทคนิคผมไม่ได้เรียนเทคนิคผมเรียนราชภัฏ
รู้สึกเลย
มุกที่ต้องเข้าสมการก่อน
ถามจริงลูกศิษย์ยังนับถือเราอยู่ไหม
เข้าโรงเรียนลูกศิษย์นี่ไหว้ไหม
เขาบอกแล้วที่รักความลูกศิษย์ทันใจเลย
นะคุณศักดิ์นี่โอ้โหเทคนิคเขาแพรวพราวมากๆเลยเนี่ยใครได้เป็นผัวดีชนะเลย
เดี๋ยวคุณรู้ได้ไงคุณรู้ได้ไงว่าเขาเทคนิคแพรวๆ
เขาต้องตัวต้องผ่านมือเขาโอ้โหเมียเขายังดีอยู่เลยเห็นไหมเพราะผัวเขาตรวจประจำ ก็อย่างที่บอกอ่ะคุณศักดิ์เนี่ยเขาเก็บรายละเอียดลูกองลูกเอื้อนลาออกพี่ศักดิ์ลาออกไปเป็นนักร้อง ฮะ